กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Marketing กันนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ช่วงเบรกเรามีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์ธนาธรนะครับ น่าตกใจอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าประเทศไทยนอกจากรางวัลจะได้น้อยลงแล้วนะครับ รางวัล Cannes Lions นะครับประเทศฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียที่เขาไม่เคยได้รางวัลนี้เลยนะฮะกลับกลายเป็นได้รางวัลนะฮะต้องถามอาจารย์แล้วมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็เกิดจากเศรษฐกิจนะฮะ
อืม
คือในขณะที่เราทรงตัวแต่ประเทศเหล่านี้เขากำลังฟื้นขึ้นมา
อืม
นี่พอฟื้นขึ้นมาการตลาดมันก็มันก็คึกคักขึ้นมาถูกไหมฮะ
ครับ
การขยายตัวของสินค้าในไลน์ต่างๆก็มีมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้เขามีโฆษณาเยอะที่จะสามารถไปส่งประกวด
อืม
แต่เชื่อไหมครับว่า ผู้กำกับบ้านเรา
ครับ
ทำหนังให้อินโดนีเซีย
แล้วฮะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs>
มันการโฆษณาเนี่ย หลายครั้งเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวที่ซวยที่สุด ในช่วงไข่ขาลง
อืม
ถ้าขาลงเมื่อไหร่ คุณทำอะไร
ก็ไม่ใช่
ตัดงบโฆษณาไปอย่างแรก
ถูก
นะตรงนั้นนะคือประเด็นหลักว่าลดโฆษณาตรงนี้เพราะว่าไอ้ตัวนั้นนะเป็นส่วนที่เรายังเสี่ยงกันอยู่ว่าไอ้ตัวนี้มีผลกับการขายจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นหรือว่าการปรับเทรนด์ไอ้ตัวหนังโฆษณาเนี่ยเพื่อให้
อืม อืม
hard sell มากขึ้นแต่ตรงนี้
ครับ
เป็นตัวผมว่าเป็นตัวที่ เขาเรียกอะไรนะ เป็นตัวที่ลากเนี่ยการพัฒนาการให้ต่ำลง
อืม
เพราะว่าปัญหาประเทศไทยเนี่ยนะครับงบ อาร์ แอนด์ ดี ที่กำหนดขึ้นเป็นนโยบายนะฮะซึ่งจะต้องคุมเนี่ยนะฮะนโยบายรัฐบาลไม่มีเรื่องของการทำ อาร์ แอนด์ ดี หรือการลดหย่อนภาษีให้กับบริษัทต่างๆในการทำ อาร์ แอนด์ ดี
ครับ
เมื่อไม่มีไม่มีงบประมาณไอ้ตัวนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าไอ้ตัวที่มันมาช่วยจริงๆ subsidize เนี่ยไอ้เรื่องการทำ อาร์ แอนด์ ดี คืออะไรรู้ไหม
อะไรฮะอาจารย์
โฆษณาไง
อ๋อ
เพราะครีเอทีฟของโฆษณาเนี่ยมันจะสร้างคำว่า big idea
อืม
นะฮะไอ้ตัว big idea จะเป็นตัวหลักเลยที่บอกว่าถ้าคุณคิด big idea ออกตัวนั้นอ่ะจะเป็นแนวฉีกและจะมีผลพวงในการทำ อาร์ แอนด์ ดี โดยปริยายนะครับงั้นเราไม่ได้ทำ
อืม
อาร์ แอนด์ ดี กันตรงๆ แต่ไปหาไอ้วงกลการโฆษณา เพราะวงการโฆษณาต้องทำ research ว่าขาดอะไรตรงนี้ตรงนั้นควรจะจับให้เกิด differentiation ตรงไหน
อ่า ใช่ใช่
และ
ครับ
ใช่ใช่
ตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะดึงขึ้นเข้ามาถึงคำว่า big idea เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าตรงนี้การตัดโฆษณาหรือการเน้นการขายเนี่ยมันทำลายตัวที่สำคัญที่สุดคือคำว่า big idea ลง
อืม
นะเพราะฉะนั้นพอหมดไอ้เรื่องนี้จะเล่นอะไรเนี่ยเอาละวะ ตลกดีไม่ดีนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาโฆษณาผมไม่ดีไม่ดีเนี่ยเอาฝาหม้อตบหัวกันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
โอ้ <laughs> หลังๆมันเปลี่ยนจริงๆนะสัดส่วน
คือ คือตรง
จากเดิมตลกจะน้อยหน่อยจะเน้นเรื่องของโฆษณาที่มันมีคุณค่าที่เข้าถึงจิตใจของคนแต่ช่วงหลังๆโอ้
เออใช่ ใช่ เน้น innovation เน้น innovation คือเราบอกสถานภาพในต่างประเทศเราบอกว่าสถานภาพขององค์การหนึ่งเนี่ยจะเด่นดังในในในสถานในสถานะสาธารณชนคือ คุณมี innovation อะไรเป็นตัวหลัก และ innovation คุณโดนใจคนแค่ไหน
อืม
ครับ
นะฮะ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่คุยกันมานานแล้ว
ครับ
ว่าเวลาเศรษฐกิจตกเนี่ยงบตัวแรกถูกตัดงบโฆษณา
อืม
ซึ่ง โฆษณาเป็นตัวผลักดันการตลาด นะครับ
อืม
เข้าถึงได้ง่ายมากที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นอ่าเพราะฉะนั้น
ออกทีวีออกทางสื่อต่างๆหนังสือพิมพ์
ใช่เพราะฉะนั้นมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจในส่วนตรงนี้มันทำให้ขับเคลื่อนได้แต่ถ้าเราหยุดกิจกรรมนี้ลดน้อยลงเนี่ยถูกไหมฮะมันเท่ากับว่าการตลาดมันก็
อืม
หงอยเหงาลงไปหน่อยถูกไหมฮะ
อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้บางทีแล้วผมก็พยายามจะย้ำเสมอว่าเอ้ย ถ้าตัดงบอย่างอื่นเนี่ยนะฮะก็ตัดไปแต่โฆษณาเนี่ยผมคิดว่ามันมีความจำเป็น
ช่วงหลังๆที่มันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กอันนี้มีส่วนที่จะทำให้เรื่องของการทำโฆษณามันลดลงไหมอาจารย์
ก็ มันมีส่วนอย่างนี้คือมันเหมาแพ็กเกจไง
อืม
นะทีนี้แพ็กเกจคืออะไรครับ สมมติยกตัวอย่างเช่น วิธีการทำโฆษณาประเทศไทย คือคุณชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่บน billing ของคุณ
ครับ
ใน billing ตัวนั้นมันก็จะเหมารวมเรื่องการทำ research ของเขาการทำ storyboard การถ่ายหนังโฆษณารวมไปถึงการซื้อ media
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดมันก็เหมาเหมากันไปถัวๆกันไปใช่ไหมครับทีนี้พอดึงตัวหนึ่งตัวตัดเนี่ยนะถามว่าไอ้ตัวที่มันชัวร์ที่สุดที่ทำให้เกิดเกิดการขายคือคือเรื่องของการทำสล็อตโฆษณา
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวอะไรนะโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่มันเขาจะไป base การใช้ media ให้มากหน่อย แต่ไอ้ research base จะตัด cost ลงนะขบวนการในการผลิตหนังจะตัดน้อยลง ถูกต้องไหมอาจารย์
อืม
ตรงนั้น big idea หาย
คือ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 ปัจจุบันนี้เนี่ยในการใช้โซเชียลมีเดียหรือว่ากิจกรรมสื่อสารการตลาดอื่นๆเนี่ย
ครับ
มันมีเยอะ นะฮะ
อืม
แล้วก็เราพูดกันว่าสื่อหลักที่เราเคยคิดว่ามันเป็นสื่อหลักเนี่ยคือทีวีหรือสื่อสิ่งพิมพ์อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
มันน้อยลงนะฮะหรือ เรดิโอเองใช่ไหมครับคือแต่ก่อนเนี่ยเวลาผมจัดประกวดใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีสื่ออยู่สามสื่อที่เป็นสื่อหลักๆที่เป็นยอดนิยมก็คือทีวี
อือฮึ ทีวี
สิ่งพิมพ์แล้วก็วิทยุ
สิ่งพิมพ์ วิทยุอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ไหมฮะ
above the line
อ่า
นะฮะ
ถูกไหมฮะซึ่งตรงเนี้ย ปัจจุบันนี้สามตัวเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่สื่อหลักเหมือนเดิมแล้วนะฮะบางทีทีวีมันเหลือเหลือแค่เป็นตัว reminder ซึ่งสมัยก่อนเรา remind โดยโดยวิทยุอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่ามันไปเป็นกิจกรรมอื่นนะพวกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยถูกไหมฮะซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าเข้าถึงผู้บริโภคได้
ตรงกว่า
ลึกซึ้งตรงกว่าอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่าเป็น below the line แทน
อ่า
นะฮะในอดีตพวกพวกแบรนด์ดังๆนี่ไม่ค่อยจะใช้ below the line เท่าไหร่เลยนะอาจารย์ส่วนใหญ่จะใช้
คือ
above ค่อนข้างเยอะ
อ๋อเพราะว่าลักษณะแต่ก่อนในการโฆษณาแล้วยิงผลกว้าง
อืม
พอยิงผลกว้างเนี่ย return มันจะสูง
ครับ
ในเมื่อเศรษฐกิจตกค่าใช้จ่ายลดเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มโฟกัสไปที่
อ่า
position ที่ชัดเจนแล้วแหละว่าคุณจะจับตรงไหน
อืม
แต่ตรงนี้การโฟกัสไปที่ชัดเจน ถ้ายังดันทะลึ่งใช้นโยบายขายเฉยๆเนี่ยก็เด็ดเสร็จเด็ดขาดสิ ทีนี้คุณอย่าลืมไปว่าเนี่ยลูกค้าหลักของคุณเนี่ย เขาก็ต้องการซื้อ ซื้อซื้อและซื้อ ประเด็นถ้าคุณไม่พัฒนา innovation หรือไม่มี big idea เนี่ยแล้วคุณจะขายอะไรล่ะ ในที่สุดคุณจะโดนอะไรครับ ประเทศอื่น ผมยกตัวอย่างบางประเทศก็อาจจะซื้อของจากเราไปนะครับจำนวนมากเลย ไป repackage ใหม่ ไปทำให้มันเกิด product line ที่มากขึ้นหรืออะไร และกลับมาขายเมืองไทยอีกทีทั้งที่ต้นฉบับมาจากเมืองไทยเนี่ยอันนี้เดือดร้อนไหม
อืมเดือดร้อนมาก
เพราะว่าเราเลิกคิดคำว่า big idea เปล่านั้นไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้พวกเอเจนซี่โฆษณาต่างๆ เป็นตัว subsidize ที่ช่วยให้เกิดไอ้ big idea พวกนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่ง part ของ costing ที่เราจะจ่ายให้เอเจนซี่หรือเปล่าล่ะ
เมื่อกี้ได้ยินอาจารย์ธนาธรพูดถึงเรื่องของการโฆษณาผ่านทีวีทั้งหลาย
อืม
บอกว่าส่วนใหญ่หลังๆจะทำเพื่อการ remind
ถูกต้อง
มันเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าที่ทำให้อ่ะก็โฆษณาให้ดาราดังๆมาพูด
อ่า
นั่นแหละ
ตัวสินค้ามาชุดแบรนด์จบแล้ว
นั่นแหละ นั่น big idea อืม
แล้ว ก็มา มันเป็น ยุค ก่อนหน้านู้นของโฆษณาไทยนะ คือ
ย้อนกลับไปกี่ปีอาจารย์
สมมติสมมติดูสักสิบชิ้นเนี่ยมันจะ hard sell สักเก้าชิ้นนะฮะเป็นงาน
อืมอืม
create สักชิ้นหนึ่ง คือผมจะตามมอนิเตอร์ดูตลอดนะฮะ
อืมอืม
แต่ว่าตรงนี้มันก็มองถึงว่าในตลาดเนี่ยนะฮะ ในโจทย์การตลาดที่เขาได้รับเนี่ยก็คือมันเป็นการแข่งขันในเรื่องการขายแล้วก็พยายามจะเอ่อ คือโฆษณามันมันจริงๆมันเป็น appeal
อืม
ดึงดูดให้ซื้อสินค้าแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเป็น เหมือนกับเป็นบ่อข่าวสารแหละ
อืม
อืม
นะฮะถูกไหมฮะ
ใช่
สินค้านี้ใช้เนี่ยเนี่ยทำนี่อะไรเงี้ยถูกไหมฮะซึ่งตรงเนี้ยมันไม่เกิดในแง่ของ creativity เพราะว่าโจทย์การตลาดมาอัดใส่ตรงนั้นมันก็เต็มแล้ว
อืมอืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ส่วนที่จะเป็น เอส คิว ออกมามันก็ออกมาได้ยากถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นส่วนผสมของมันเนี่ย มันเปลี่ยน
อืม
มันก็เลยทำให้ชิ้นงานที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีตอบโจทย์ของ creativity เนี่ยน้อย ถูกไหมฮะแต่ว่า เราก็หวังว่านะฮะเมื่อเศรษฐกิจเราเติบโตเต็มที่เนี่ยเหมือนกับจีนเนี่ยจีนก็มีของเล่นเยอะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ad ของเขาเนี่ย มันก็เลยมีช่องทางของการสร้างสรรค์เนี่ยมาก แต่เชื่อไหมครับปีที่แล้วนะฮะเป็นที่น่าภูมิใจนะไหนๆ ขอพูดหน่อย
อืม
อืม
ที่ผมเป็นคนยืนยันว่าครีเอทีฟของคนไทยเนี่ยยังเจ๋งอยู่นะครับ
อืม
ปีที่แล้วนะฮะ ad ชิ้นหนึ่งเนี่ยของกระเป๋า Samsonite เนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นของจีนเนี่ยนะฮะเป็นบริษัทจีนแต่ครีเอทีฟคือบ้านเราครับ
อืม
คว้ากรังปรีทุกเวที
อืม
อืม
นะฮะ
ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะอาจารย์ว่าบางครั้งการโฆษณาเนี่ยบางครั้งมัน create แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องมองเรื่องของการทำธุรกิจของเขา บางครั้ง อาจารย์เคยมีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์แบรนด์นั้นๆไหมฮะว่าพอเขาทำโฆษณาดีๆยอดขายเขาเป็นยังไงและถ้าเขาเปลี่ยนมาทำอีกมุมหนึ่งที่มันง่ายๆยอดขายเขาเป็นยังไงบ้าง
ตรงนี้เนี่ยนะครับผมผมผมมองว่า มันเป็นสิ่งที่ที่เขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นมีมีมี barrier ขวางกั้นอยู่ระหว่างเนี้ย
อือฮึ
นะคือคนที่บางคนเจ้าของสินค้าก็ไม่เข้าใจ
อือฮึ
ว่าการโฆษณาเนี่ยมันมีศิลปะของมันถูกไหมฮะแต่ศิลปะเนี่ยมันสามารถจูงใจให้คุณขายของได้
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
อืมครับ
แต่เขาอาจจะ ไม่เข้าพอไม่เข้าใจตรงนี้นะแล้วเราสื่อสารกันกันน้อยหรือ เอ อี ของบริษัทนั้นอธิบายได้น้อยเนี่ยมันก็เลยไปเข้าขาเพราะว่า คนที่จ่ายตังค์คือเจ้าของสินค้า
ใช่
ผมพอใจแบบเนี้ยอ่ะถูกไหมฮะให้บอร์ดนี่คุณใช้อะไรทำอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ เออถูก อืม
คือถ้าเขาไม่เข้าใจว่าศิลปะโฆษณาคืออะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็เลยถูกหรือบอกว่าอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเขาเขาไปเห็นงานโฆษณาของอันเนี้ยเอาอยากได้แบบเนี้ย คือกันบ้านเป็นเป็นแค่เนี้ยถูกไหมฮะ แล้ว ถ้าเราสร้างสรรค์ไปเขาไม่เอาเราก็ไม่ได้ตังค์เนี่ยถูกไหมฮะมันก็ต้องทำตามโจทย์การตลาด ถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าเราจะมาโทษงานครีเอทีฟบ้านเราสักทีเดียวเนี่ยผมผมผมแย้ง
อืม
อาจารย์ ผมมองอย่างนี้ ผมมองว่าประเทศไทยเราบอกว่ากรุงศรีอยุธยา ไม่เคยสิ้นคนดี
นี่
นี่มือครีเอทีฟของเราเนี่ยมีเยอะ แต่ถ้าเกิดไอ้นักจัดการยุคกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยนะครับ ยังคิดถึงเรื่องการขายอยู่ตลอดแสดงว่าอะไรครับ คุณไม่มีความอดทนหรือเชื่อมั่นในตัวคุณเองว่าคุณสามารถจะพาให้สังคมใหม่หรือยุคอนาคตดีขึ้นกว่าวันนี้ นั้นคุณกำลังทำอะไร ถ้าบอกใน บี ซี จี Matrix เนี่ย คุณกำลัง milk the cow อย่างเดียวเลย แต่คุณไม่คิดว่าคุณจะสร้าง star เลยนะครับฉะนั้นจุดสำคัญคือมันต้องมีbalance ระหว่าง milk the cow กับการสร้าง star ด้วย ถ้าวันนี้มัวแต่ milk the cow ผมถามว่านมจะเป็นนมของวัวจะเหลือสักกี่หยดล่ะครับ
อืมน่าสนใจมากเพราะฉะ
นะ นะนมต้องวัวจะเหลือสี่กี่หยดถ้าเป็นอย่างนั้นจริง
ครับ
นั้นแปลว่าอะไรครับ โอเคไม่เป็นไร กรุงศรีอยุธยาวันนี้เรา export creative ไปต่างประเทศ เพราะหนังโฆษณาในโลกนี้ที่ได้รางวัล มันก็จะมาจากมือครีเอทีฟคนไทยอยู่ดีเพียงแต่ว่าไม่ได้ตกประโยชน์กับ
หลังหลัง
Product ไทย
ครับอ่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อตอนหน้าดีกว่าอาจารย์ว่าเอาจริงๆแล้วโฆษณาของไทยเนี่ยที่อาจารย์บอกว่ากรุงศรียังไม่สิ้นคนดี
ครับผม อืม อ่า
จะเอาคนดีเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างสรรค์โฆษณาในบ้านเรายังไงบ้าง
อืม และใช้ประโยชน์ข้ามไปในเรื่องของการสร้าง Big Idea ของ Product อย่างไร
นะนะฮะก็ตอนหน้าแล้วกันนะครับก็ต้องเรียนเชิญอาจารย์อีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับ
นะ ครับผม ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
และ
นะครับ
สวัสดีครับ
และเราสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ